กรุงเทพประเทศไทยเนาะเป็นดินแดนแห่งความหวังของแรงงานลาวหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา Channel ที่คือบ่าวนาเกินๆไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า กรุงเทพประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความหวังของแรงงานลาวหลายๆคนนะพี่น้องเนาะ แน่นอนอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะทุกคนฮู้อยู่เนาะว่าช่วงนี้เงินกีบลาวอ่อนค่า เงินเฟ้อนั่นเองเนาะแล้วก็ คนลาวหลายๆคนเนาะก็พากันหลั่งไหลมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่ประเทศไทยเนาะ บางคนก็จากลูกจากเมียจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง จากคนที่เฮาฮักมาเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเพื่อหวังว่าสิได้สร้างครอบครัวให้พอมีกินมีอยู่มาเฮ็ดงานได้ฝากเงินกลับบ้าน ซื้อนั่นซื้อนี่กินเนาะเพออยู่ประเทศลาวเฮาช่วงนี้ก็ค่าครองชีพมันก็สูงเนาะ บางคนเนาะก็ประสบผลสำเร็จเนาะก็คือแบบว่ามาแล้วก็ อ่ามีเงินมีคำพากลับบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนซื้อลอกซื้อรถ แล้วก็บางคนก็พอได้กินพอได้อยู่พาเงินกลับบ้านจังซี่นะแต่บางคนก็บ่ประสบผลสำเร็จก็คือมาก็ ก็ เลี้ยงตัวเองยังบ่กุ้มก็คือแบบว่ามาเฮ็ดงานซื่อๆเฮ็ดงานไปวันๆ กินไปวันๆเนาะ แล้วก็บางคนเนาะก็คือว่ามามาแล้วก็มาลงแสงสี ลงอ่าลงแสงสีวิไล จนลืมไปว่ามีคนอยู่ทางบ้านรอคอยเนาะมีลูกมีเต้ามีลูกมีเมียมีลูกมีผัว มีพ่อมีแม่ที่ยังรอคอยอยู่ที่บ้านเนาะ บางคนก็มานำหมู่นำคู่ อ่า มานำหมู่นำคู่บางทีก็อยู่บ้านก็พอมีกินมีอยากอยู่แต่อยากมานำหมู่นำคู่ก็มีคือกันนั่นแหละเนาะแต่ส่วนน้อยส่วนหลายสิแบบว่าคนลาวไปงานอยู่ประเทศไทยเพราะว่าความยากจนคือมีฐานะนั่นเองฐานะยากจนคือบ่นายเนาะบ่นายก็เป็นคนมีฐานะเด้ฐานะยากจนเนาะ แล้วก็บางคนมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ จนมีครอบมีครัวอยู่กรุงเทพเนาะอยู่ไทยเนาะ มีครอบมีครัวอยู่ไทยเนาะก็คือแบบว่าบางคนคนลาวคนลาวมามีอ่าครอบครัวอยู่ไทยเนาะก็ มีลูกมีเต้าขึ้นมาก็หาเลี้ยงดูกันก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่ง อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะก็หาเลี้ยงกันไปตามวันๆเนาะ แล้ววันนี้ บ่าวนาสิว่าว่าเป็นเพราะหยังคนลาวเราจึงเลือกมาประเทศไทยเนาะ บ่าวนาก็ได้จดมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คือหนึ่ง คือค่าแรงสูงนั่นเองเนาะหรือว่าค่าแรงสูงเนาะสูงกว่าประเทศลาวเนาะ สูงขึ้นเลยแหละเนาะ แล้วก็ สองก็คือ เป็นประเทศที่อ่าใกล้เคียงกันเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันที่เข้าได้ง่าย อ่า มันบ่ไกลนะพี่น้องนั่งรถทัวร์ก็ฮอดแหล้วเนาะแบบนั่งรถทัวร์แป๊บเดียวก็ฮอดแล้วเนาะก็แป๊บเดียวแล้วก็คืนหนึ่งก็ฮอดแล้วเนาะก็บ่ได้ไกลคือประเทศอื่นเนาะ แล้วก็สามก็คือ อ่าใช้ภาษาใกล้เคียงกันเว้ากันรู้เรื่องนะพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดงานใหม่ๆก็เว้ากันรู้เรื่องเลยเนาะ มามาแรกๆก็เว้ากันรู้เรื่องเลยเนาะ อาจสิแบบว่าบ่เข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอเข้าใจกันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่เนาะพอมาประเทศมาเรียบร้อยเนาะบ่าวนาก็อยากให้ทุกคนเนาะตั้งใจการเฮ็ดงานเนาะเพื่อ คิดอย่างเดียวว่าอยู่บ้านเฮามีคนรอคอยอยู่เนาะแล้วก็ คือบ่าวนานี่ก็ ก็สู้ชีวิตคือกันกับทุกๆคนนั่นแหละเนาะเพื่อนๆทุกคนแหละ สู้ชีวิตคนเฮามันก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปเนาะงานของเฮาก็งานบ่คือกันเนาะบางคนก็ได้งานเงินเดือนดีบางคนก็ได้งานเงินเดือนแบบ พออยู่ได้อ่า แล้วก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตแต่ละคนเนาะเนาะ ที่แรกบ่าวนาก็มาเว้าให้ฟังเนาะว่า กรุงเทพเป็นความหวังของแรงงานลาวหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ มาก็เพราะว่าเป็นหยังเลือกประเทศไทยก็มีสามอย่างก็คือค่าแรงสูงกว่าลาวเนาะแล้วก็สองก็คือเป็นประเทศที่ใกล้เคียงกันกับลาวเนาะเข้าง่ายมาง่ายเนาะ แล้วก็สามเป็นใช้ภาษาใกล้เคียงกันที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel นี่เด้อแล้วก็บ่าวนาเลี้ยว บ่าวนาสิมาเว้าหยังก็กดกระดิ่งไว้นำแล้วมันสิได้แจ้งเตือนเนาะเวลาบ่าวนาลงคลิปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คอมเมนต์เว้าจาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้คอมเมนต์สุภาพสุภาพเนาะ คอมเมนต์แบบว่าในเชิงที่สร้างสรรค์เนาะเพราะว่าเฮาก็เป็นคนคือกันเนาะ ที่อยู่ประเทศใดก็เป็นคนคือกันเนาะ ก็อยากให้เว้ากันแบบสุภาพสุภาพแบบคนเว้ากันกับคนน่ะนะเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็สิบ่หลายอย่าห่างเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel เด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่า สบายดีสวัสดีครับ